สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะมือสองหล่อๆนะคะ ท่านใดกำลังมองหารถกระบะคู่ใจนะคะ ไปได้ทุกที่ค่ะ สภาพดีด้วยนะคะ Isuzu D-Max All New Cab 1.9 รถปี 2021 ค่ะ จัดทรงลงล้อหล่อพร้อมใช้นะคะ สภาพสวยมากหล่อมากนะคะ เครื่อง 1.9 เดิมโรงงานค่ะ รถเกียร์กระปุกนะคะ เลขไมล์ 63,000 กิโลเมตร หน้าเดิม ท้ายเดิม น็อตไม่ขยับ กาวเดิมๆค่ะ เทอร์โบเดิม เครื่องแห้งๆ มีจอทัชสกรีน 7 นิ้ว มีกล้องมองหลัง ภายในมาในโทนของสีดำนะคะ สวยกว้าง แคปเปิดได้ ฟิล์มเขียวเซรามิกติดมาใหม่ค่ะ ภาษีพรบ 69 นะคะ เล่มพร้อมโอนได้เลยค่ะทุกท่าน ราคาค่าตัวคันนี้นะคะอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ รถอยู่ซอยวัดลาดปลาดุกบางบัวทองค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อสอบถามและนัดดูรถนะคะ ติดต่อโดยตรงด้วยตนเองตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ โทรคุยโทรนัดดูรถกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจทั้งสองฝ่าย แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมกับรถเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ